บ้านหรูของหนุ่มสงกรานต์ค่ะ ซื้อบ้านให้กับคุณแม่10ล้าน สงกรานต์ลบคำดูถูก ก็เป็นแค่ขี้คุกค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับหนุ่มสงกรานต์เองนั้นนะคะ ก็มาจากเวทีการประกวดในรายการ The Voice Thailand ค่ะ มีผลงานเพลงแรกก็คือคงไม่ทัน และต้องยอมรับว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีผลงานที่ออกเพลงไหนมาแล้วก็โด่งดังอย่างมากค่ะ ล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าขอลบในทุกคำดูถูกจากทุกอย่างที่เคยเป็นค่ะ สามารถซื้อบ้านหลังอย่างใหญ่เลยนะคะ ให้กับคุณแม่ได้เพื่อเป็นของขวัญ บอกว่าเขาคนนี้ไม่เคยย่อท้อกับการถูกต่อว่าหรือว่าถูกนินทาลับหลังแต่เขาเองนั้นเดินทางมาจุดนี้ด้วยความตั้งใจ เขาภูมิใจอย่างมาก แม่ของเขาและครอบครัวของเขามีความสุขได้ โดยเขาเองได้ซื้อบ้านหลังละ10ล้านให้แม่ของเขาได้อยู่ สุดยอดมากๆเลย เป็นยังไงสำหรับบ้านหลังนี้มาชมกันค่ะ